สวัสดีชาวราศีเมษนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูเรื่องราวทั่วๆไปนะคะการงานการเงินโชคลาภสุขภาพชีวิตความเป็นอยู่คนรอบข้างจะเป็นยังไงบ้างนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองนะคะ สถานการณ์แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นเป็นยังไงกับท่านที่มีปัญหานะคะมีเรื่อง ที่ทุกข์ใจเสียใจอย่างเงี้ยจะมีทางออกที่ดีให้กับชาวราศีเมษบ้างหรือเปล่านั่นเองนะคะ ธุรกิจค้าขายนะคะจะเติบโตมากยิ่งขึ้นไหมลูกค้าจะมากขึ้นไหมนะคะเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันนะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองนะคะสำหรับพลังงานไพ่ก็คือนะคะจะเป็นโดยรวมนะจะตรงบ้างนะคะหรือว่าไม่ตรงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะก็จะเป็นไปได้นะคะเพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวของเรานะคะจะไม่ตรงไปซะทุกเรื่องนะเพราะฉะนั้นก็ต้องชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะท่านใดอยากที่จะเปิดดวงชะตาโดยตรงก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะก็ได้ฝาก ID ไลน์ที่ใต้คลิปการดูดวงของอาจารย์ก็จะดูแบบวันเดือนปีเกิดแล้วก็เปิดไพ่ควบคู่กันนะคะวันเดือนปีเกิดเนี่ยก็จะได้ทราบว่าปีนี้อะไรดีอะไรเฮงอะไรปัง หน้าที่การงานของเราเนี่ยนะคะมันจะดีขึ้นหรือเปล่าธุรกิจเป็นยังไงบ้างการเงินยังมั่นคงดีหรือเปล่าหรือว่าในดวงชะตาของเราในปีนี้อะไรที่ส่งผลเสียบ้างและควรที่จะระมัดระวังอะไรตรงไหนนะคะ ถึงจะดีอะไรอย่างนี้นะคะเนาะก็คือการดูดวงเนี่ยจะเป็นแนวทางให้กับเราได้นั่นเองนะคะ สำหรับชาวเมษนะคะจะเกิดในระหว่างวันที่ 21 มีนาคมถึงวันที่ 20 เมษายนนั่นเองการแบ่งวันที่จะตามแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะเพราะฉะนั้นวันที่จะไม่ตรงกับศาสตร์ไทยนะคะบางช่องก็คือจะมีการแบ่งวันที่ไม่เหมือนกันนะคะ เนาะบางช่องก็แบ่งตามโหราศาสตร์ไทยแล้วก็บางช่องก็ตามศาสตร์ตะวันตกนั่นเองนะคะส่วนใหญ่ยิปซีก็คือจะแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกอยู่แล้วนะคะนอกจากจะเป็น ไพ่ทางอะไรอะพระพิฆเนศหรือไพ่อื่นๆอย่างเงี้ยจะแบ่งตามโหราศาสตร์ไทยนั่นเองนะเนาะ มานะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่เรื่องเลยแล้วกันนะคะไพ่สามดาบเกิดขึ้นเนาะชาวเมษมีเรื่องทุกข์ใจเสียใจบางท่านก็อกหักมานั่นเองนะคะผิดหวังมานะคะผิดหวังจากคนคุยก็ได้ อกหักจากคนรักก็ได้นะคะแล้วทีนี้ในบางกรณีนะคะเรื่องที่เราตั้งใจอยากที่จะให้เป็นอย่างนั้นสิ่งที่เราปรารถนาก็ยังไม่ได้เป็นอย่างที่เราปรารถนาเอาไว้นะคะยังไม่ใช่ความสมหวังในตอนนี้นะคะในเดือนพฤษภาคมเนี่ย นะ ยังไงนะคะที่เน้นๆคือจะเป็นในเรื่องของความรักซะมากกว่านะคะสำหรับคนโสดนะอันนี้ถ้าคุณมีการเขาเรียกว่ามีการคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่ซึ่งสถานะที่ยังไม่แน่นอนยังไม่ชัดเจนเนี่ยนะคะระวังจะเข้าไป เป็นมือที่3ของใครนะคะเพราะว่าไพ่ The Lover ขึ้นก็คือเป็นไพ่แห่ง ช้อยตัวเลือกทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นความรักที่ไม่ได้มีแค่เราสองคนนะคะเพราะฉะนั้นพยายาม save ความรู้สึกตัวเองด้วยอย่าเพิ่งไป โอ้โห ให้ใจเขามากอย่าเพิ่งไปรักเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่งั้นคนที่เจ็บคือเรานะคะไพ่ขึ้นมาเตือนแล้วนั่นเอง ก็ขอให้นะคะเขาเรียกว่า รักแล้วก็เผื่อใจเอาไว้ด้วยครึ่งหนึ่งนะคะต้องครึ่งหนึ่งเลยนะเพราะว่าโอกาสที่จะนะเขาเรียกว่าโดนเทค่อนข้างที่จะสูงอันนี้สำหรับคนโสดนะคะหรือไม่ก็คนที่มีคนคุยนานแล้วแต่ยังไม่เคยชัดเจนนะคะซึ่งมันมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นว่าอยู่ๆนะคะโป๊แตกเกิดขึ้นไงนะคะจับได้ว่าจับพิรุธได้หรือไม่ก็เป็นการจับได้จากทาง โทรศัพท์เนาะ เครื่องมือสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้ด้วยแชทหลุดอะไรอย่างนี้นะคะ จากการ นั่นแหละเครื่องมือสื่อสารของเรา ยังไงชาวเมษ คลิปขึ้นมาก็โดนในเรื่องของความรักเลยนะคะไม่เป็นไรเรื่องความรักก็เตือนกันขึ้นมาเท่านั้นเดี๋ยวจะมีคลิปแยกความรักให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อเนาะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะการงานท่านที่มีหุ้นส่วนเนาะก็ยังโอเคดีอยู่นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีด้วยนะคะในเรื่องของงานนะ เดี๋ยวจะเปิดให้นะคะกับท่านที่มีหุ้นส่วนมีคนที่มาร่วมลงทุนกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักนะคะคนที่เราให้เขามาเป็นหุ้นส่วนกับเราเนี่ยแหละเป็นยังไงบ้างนะคะ หรือไม่ก็เป็นลูกค้าประจำก็ได้นะคือแบบค้าขายกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระวังนิดนึงถามว่าดีไหมแต่ก็ขอให้ระวัง พยายามอย่าไว้ใจให้มากนะคะในส่วนของเรานะอย่าปล่อยให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยทำงานฝ่ายเดียวนะคะมันจะเป็นลักษณะที่เธอทำมากฉันทำน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนแบ่งไม่ลงตัวนะคะเพราะฉะนั้นคือในการที่จะมีหุ้นส่วนเนี่ยต้องวินวินกันทั้งคู่เลยนะคะ ทำงานร่วมกันในส่วนคนละครึ่งเลยแหละนะคะ ต้องแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจนนะคะไพ่ก็คือเตือนขึ้นมาในเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนแบ่งหน้าที่กันนะคะแบ่งความรับผิดชอบให้มันดีไม่งั้นน่ะ อีกคนนึงทำอีกคนไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีประมาณนี้เกิดขึ้นไง คนนึงได้มากคนนึงได้น้อยคนนี้ทำเยอะแต่ได้เท่ากันมันก็เนาะ เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันนะระวังจะไม่เข้าใจกันนะคะเพราะฉะนั้นแบ่งหน้าที่แบ่งความรับผิดชอบกันให้ชัดเจนนะคะแล้วงานของเรานั้นจะดำเนินไปได้ด้วยดีทำหน้าที่ของใครของมันถึงเวลาค่อยมาแบ่งกันอะไรอย่างเงี้ย นะคะ จะมีงานใหม่เข้ามานะคะชาวราศีเมษ งานใหม่นะคะการเริ่มต้นใหม่ขึ้นค่อนข้างที่จะชัดเจนมากนะคะจะมีคนที่เขาเรียกว่ามาชวนให้เราไปทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ชวนให้เราลงทุนไหมจะมีประมาณนั้นนะคะ มีคนชวนเราทำงานนะให้ไปลงทุนร่วมกัน มิน่าละไพ่ถึงขึ้นในเรื่องของหุ้นส่วนนะคะ เกิดขึ้น เป็นคนรักก็ได้ บางท่านก็ทำงานกับคนรัก อันนี้ต้องเตือนนิดนึงนะคะ ท่านที่ทำงานกับคนที่เรารัก คนที่มีใจต่อกัน หรือกำลังจีบๆชอบๆกันนะคะ หรือว่าเอาใจเข้ามาทำงานด้วย ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าก็ตามนะคะ ทีเนี้ย มันจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ไงนะคะ เรื่องความรู้สึกด้วย มันไม่ได้ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียว เพราะฉะนั้นมันจะทำให้งานเรานั้นติดขัด หรือไม่ก็ทำงานกันยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ ถ้ายังไงนะคะ ถ้ารู้สึกมากกว่าหุ้นส่วนมากกว่าลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามเก็บอาการเก็บความรู้สึกหน่อยนะ ถ้ามันเปิดเผยขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ มันอาจจะทำให้งานของเราสะดุดได้นั่นเองนะคะ ไม่โอเคเนาะ หมายความว่าเรื่องความรู้สึกนะคะ แต่เรื่องถ้าเราไม่เอา ความรู้สึกมาทำงานมันก็ดีนะคะ เป็นเรื่องที่ดี ต้องอยู่ในขอบเขต มีกฎมีเกณฑ์เนาะ มาดูเรื่องการเงินนะคะ เรื่องการเงินเป็นยังไงบ้าง การเงิน การเงินติดขัดเล็กน้อยนะคะ ก็ไปได้เรื่อยๆแหละ บางช่วงบางตอนก็อาจจะติดขัดบ้าง แต่ก็เราก็พอที่จะหมุนได้ พอที่จะมีคนมา ช่วยเหลือเรานะคะ ก็เรียกว่า หมุนไปหมุนมาได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางบิล บางรายการเราอาจจะจ่ายช้านิดนึง แต่ก็จ่ายได้นะคะ ติดขัดเล็กน้อย แต่ก็จ่ายได้อะไรอย่างนี้ ช่วงนี้ชาวราศีเมษนะคะ ด้วยหัวใจของคุณที่มันร้าวรานนะคะ หัวใจที่ช้ำๆ แล้วก็เป็นอาการเครียดด้วยนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากที่จะเข้าสังคมสักเท่าไหร่เนาะ อยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ ไม่ค่อยอยากที่จะคุยกับใคร โลกส่วนตัวสูงมากตอนนี้ค่ะ อยู่กับตัวเองเลย คือใครมาคุยด้วยก็แทบไม่อยากจะคุยไม่อยากจะตอบเลยนะคะ เราก็เขาเรียกว่ามุ่งมั่นแต่ในเรื่องของงานที่เราทำเท่านั้นพอ ไม่สนใจคนอื่นนะคะ ทำตัวเองให้มันดีก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีการโยกย้ายเหรอ มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ ชาวราศีเมษ บางท่านก็จะเป็นการโยกย้ายเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไปอยู่คนละแผนก หรือไม่ก็ย้าย บ้านอะไรอย่างเงี้ย ย้ายห้องย้ายบ้านนะคะ ย้ายคอนโดก็ว่าไปเนาะ การโยกย้ายก็เด่นอยู่นะ ย้ายแล้วจะดีไหม เดี๋ยวถามไพ่ให้นะคะ ย้ายบ้านนั่นแหละ ย้ายที่อยู่อาศัย ดีไหม เราอาจจะลังเลหรือว่ากังวลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะดีไหม ก็คือหวั่นๆอยู่แหละ ไม่อยากจะไปอยู่ที่อื่น อยากอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราชินที่นี่ แต่ยังไงก็ได้ย้ายนะ เพราะมันถึงเวลาต้องย้ายแล้วจริงๆ ดีไหมก็ มันไม่ถูกใจเราอะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ แต่ขอให้ไปเหอะ ช่วงแรกๆเราอาจจะยังไม่ชินสักเท่าไหร่ แต่ต่อไปเราก็ชินนะคะ จะมี เขาเรียกว่า จะมีรักเกิดขึ้นจากที่ใหม่ๆด้วย ชาวราศีเมษ ถ้าคุณย้ายไปนะ จะมีคนที่เขาเรียกว่า คนรอบข้างก็จะดีกับเรานะคะ บางท่านก็ถึงขั้นที่จะได้คนรักใหม่เข้ามานะคะ มีคนถูกอกถูกใจเราด้วยแหละ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าได้เพื่อนก็เป็นเพื่อนที่ดี ถ้าได้ ยังไงล่ะ มันเน้นไปที่เรื่องความรักมากกว่านะคะ รักๆใคร่ๆหนุ่มสาวอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่านะคะ ในการโยกย้ายครั้งเนี้ย จะไปถูกอกถูกใจใครเข้านะคะ ชาวราศีเมษ ถ้ายังโสดอยู่มันก็โอเคนะคะ ถ้าไม่โสดเนี่ยมันก็งานเข้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะมีเรื่องชู้สาวในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นถ้ามีแฟนแล้วก็พยายามควบคุมตัวเองนิดนึงนะคะ อย่าเข้าไปวุ่นวายอะไรกับเขาเยอะนะคะ มันจะมีเรื่องอื้อฉาวอะไรอย่างนี้ไง การซุบซิบการนินทา แล้วก็เรื่องมันอาจจะถูกเปิดเผยก็ได้นะคะ มีการแซวๆกันอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเข้าหู ผู้หลักผู้ใหญ่ มา เรื่องการเงินก็เนาะ พอที่จะ หมุนได้นะคะ มาโชคลาภบ้างเป็นยังไงนะคะ โชคลาภเนี่ยมีบ้างไหม โชคลาภ มีนะ มีจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ที่จะให้เรา ถ้าในกรณีที่เราเดือดร้อนที่เรามีปัญหาอะไรอย่างนี้ เราอาจจะไปขอให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรา อุปถัมภ์เราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยนะคะ ก็คือ มันไม่ได้เน้นทางด้าน ลาภลอยอะไรนะ แต่มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์อะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่านะคะ ก็ดี ลาภลอยไม่เด่นนะคะ คือแบบ การเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเด่นจริงๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือ ได้จากการที่เราต้องพยายามนะคะ ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องใช้ความพยายามเหมือนกันในการที่จะเจรจาในการที่จะพูดนะคะ ก็สำเร็จอยู่นั่นแหละในเรื่องของ การเจรจานะคะ การต่อรองกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะให้เขาอุปถัมภ์หรือช่วยเหลือเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ จะดีนั่นเอง โรคภัยไข้เจ็บเป็นยังไงบ้างนะคะ สุขภาพของชาวราศีเมษ สุขภาพไม่เป็นอะไรมากนะคะ ส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในช่วงของ ความคิดมาก ช่วงเสียใจอะไรอย่างเงี้ย นอนไม่หลับ อาจจะมีอาการอ่อนเพลียบ้างนะคะ เพราะเรานอนไม่หลับไง สุขภาพเหมือนกับว่ามีความเหงาเข้ามาครอบคลุมนะคะ ความเหงาเข้าครอบคลุมทุกพื้นที่ของชาวราศีเมษ ทุกพื้นที่ของหัวใจเลยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยสดชื่นสักเท่าไหร่นะ ก็แค่นั้นเอง ส่วนในเรื่องที่อยากจะเตือนขึ้นมานะคะ ระวังจะถูกหลอกในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ถ้าใน บางท่านนะคะ คือจะมีคนคุยอะไรอย่างนี้นะคะ คืออยู่ในสถานะคนคุยแหละ ยังไม่ใช่แฟนด้วยนะคะ ถ้ามีการมาพูดเรื่องการเงินอะไรอย่างนี้นะ ให้เตือนขึ้นมานะคะ จะมีการเนี่ยแหละหลอก เรื่องเงินกับเรา พูดไม่ได้จริงใจหรือจริงจัง หรือมันมีอะไรหมกเม็ดซ่อนเร้นอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ลับๆล่อๆเนี่ยไม่เปิดเผยเนี่ยนะคะ ระวังจะโดนนะ โดนเรื่อง โดน ขอโทษที โดนในเรื่องของการเงินนะคะ จะโดนหลอกนั่นแหละ เด็กด้วย เด็กที่เข้ามาใหม่เนี่ย ถ้าเราเป็นสุภาพสตรีแล้วมีเด็กหนุ่มเข้ามาจีบมาชอบเรานะคะ ก็นั่นแหละนะคะ ก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของการเงินเท่านั้นเองนะคะ กับคนที่มาชอบเรามาจีบเราเนาะ คนคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่เป็นเด็กกว่าเรานะคะ แต่ผู้ใหญ่เนี่ยไม่ได้เป็นปัญหานะ ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กกว่า มาสรุปแล้วนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะ เพราะว่าไม่ได้พูดทุกเรื่องนะคะ ถ้าให้พูดทุกเรื่องนี่ก็เยอะเยอะยาวเลยนะคะ คลิปจะนานเกินไป เดี๋ยวจะมีคลิปความรัก ล้วนๆอีกคลิปหนึ่งให้นะคะ ช่วงนี้ก็พยายามประหยัดหน่อยนะคะ เซฟตัวเองด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงิน ถ้าจะมีใครเข้ามา อะไรอย่างเงี้ย อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นี่แหละนะคะ ก็ให้ดูนานๆดูไปก่อน ปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธไปนะคะ ได้แล้วเขาจะเงียบไปหายไปไง เขาคือ สถานะก็ไม่ได้เลื่อน ไม่ได้เป็นแฟนกัน ก็ยังอยู่แบบนี้ แล้วก็ไม่ค่อยคุยกับเราต่ออีกด้วยนะ จบเลยทีนี้ โอ้ ถ้าเขาได้เงินจากเรานะ เขาจะหนีไปเลย หายไปเลย ไม่ติดต่อเราเลยค่ะ โดนเชิดซะงั้นนะคะ อันนี้เตือนนะ ระวังไว้ก็ดีนะคะ กับคนคุยของเรานั่นแหละ คนที่เด็กกว่านะคะ แล้วก็เป็นรักสามเศร้าด้วย ไม่ได้จริงใจกับเราด้วยนะคะ เขาก็มีคนอื่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะเน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษเนาะกับชาวราศีเมษนะคะ เรื่องอื่นๆเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี เรื่องหุ้นส่วนก็ พยายาม อย่าทิ้งให้อีกฝ่ายหนึ่งดูแลเรื่องผลประโยชน์ แต่ฝ่ายเดียวมันจะมี ความลับอยู่ในนี้ด้วยไม่ได้เปิดเผยให้เรารู้ทุกอย่างนะคะมันจะมีการหมกเม็ดอยู่ในนี้ด้วยเพราะฉะนั้นให้เข้าไปดูนะคะไปดูด้วยตัวเองถึงจะดีนะคะการงานท่านที่อาจจะกลุ้มในเรื่องของลูกค้าที่มันนิ่งๆเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงหลังสงกรานต์คนใช้เงินเยอะเดี๋ยวพฤษภาคมกลางๆปลายๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีขึ้นนะคะกับธุรกิจการงานของเราที่เป็นอาจจะของธุรกิจส่วนตัวนะคะเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะกับเรื่องราวชาวราศีเมษขอบคุณมากๆนะคะส่วนท่านใดที่สนใจอยากที่จะเปิดดวงชะตาโดยตรงก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ ID ไลน์ก็ได้ฝากไว้ที่ใต้คลิปเรานั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ